ว่ามันบ่อยากให้เอาอ้ายไปฝังอ่ะเบิ่งดู กวนไว้อ่ะพูดน่ะพูดน่ะหวนพูดน่ะ มึงเสียวอ้ายกูไปหยังน้อมึงเสียวอ้ายกูไปหยังน้อว่าซั่นยกไปยกไป ยกไป
มันบ่ยอมแหม่
อืม
อ้ายหนีจากแล้วนั่น มันฮอดสิกัดบัดนี้
อืม
เห็นบ่ เห็นบ่มันฮอดสิกัด เบิ่งเบิ่งเสียวอ้ายไปนอนเบิ่ง เออ
ไปไปเอาอ้ายไปฝังไป
ว่ามาซอยมือหนึ่ง
ยกไปรถ อืม
เห็นสิกัดอีหลีเด้นะ นั่นมันจ้องแล้ว
ครูบาเอ็ดมายกมายกซอยนะบ่ให้ตู้กระท้ออุ้มไปฝังเนี่ยมันหวงไว้นี่ บ่ให้ไผเขามาใกล้ว่าเขา
แซ่เด้อแซ่ทั่วประเทศเด้อออกทั่วโลกถึงนอกพร้อมเด้อ
อืม ครูบาเอ็ด
ออกไปฮอดเมืองนอกเด้อให้
มันบ่ยอมให้ตู้กระท้อไปฝังเนี่ยมันเฝ้าอยู่เนี่ย อืม ไปยกไป ไปรถ
เรื่องเสียวอ้ายไปนอน
ความผูกพันบ่ว่าคนหรือสัตว์น่ะน่ะน่ะ บ่เป็นคนหรือสัตว์ความผูกพันพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ตะลิตนชาติ เพื่อ บ่ให้ยกไปฝังเลย
ดมอ้ายเอาล่ะดมซะ ไปล่ะไปนี่ไปไปนอนเด้อ เออไปไปลูกไปนอนไป เดี๋ยวอ้ายไปนอนไป ไป โอ้ยนอนเนาะ
ความผูกพันบ่ว่าคนหรือสัตว์สิแล้วพอนึงตายไปแล้ว
อืม
บ่ต้องเศร้าดอกหล่าเอ้ย
โอ้บ่ต้องให้บ่ต้องให้โอ้ให้ให้สะอื้นสะอื้นละละละ โอ้สะอื้นเด้อ สะอื้นวะลูกเอ้ย
<laughs>
สะอื้นวะ
โอ้สิให้อีหลีอ่ะ
เออ
เออ
เสออกทั่วประเทศ ให้บาลูก เบิ้งไปไปเสียวอ้ายไปนอนเด้อ พอละพอละ
โอ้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 ยโอ้ยมันบ่ยอมอีหลีเด้น่ะมันสิบ่ยอมเอาไปฝังเลยพุ่นน่ะ
เสียวอ้ายเป็นหยังสิว่าเด้เนาะ
อืม
ตื่นตื่นสิว่าเด้เนาะ เสียวอ้ายเป็นหยังสิว่าเอาละปู พอแล้ว พอแล้วท้ายหั่นน่ะ อู้จัวมาน่ะ
โอ้ยลีตนมันมันก็อยากดมเนาะ ไปอุ้มไปยกไปรถ
ว่าผู้บ่าวเอ็ดขึ้นมาอยู่นี่ วันนี้ไปใส่อีกแล้วอันที่เอาจริงนะ
ครูบาเอ็ดก็เศร้าหลายฮ้องไห้ย่างไปทั้งพุ่นละ ฮ้องไห้บ่อยากมาเบิ่งฮอดพิธีฝัง โว้โว้โว้มันบ่ยอมอ่ะเบิ่งน่ะมันบ่ยอมอ่ะพุ่นน่ะ มันบ่ยอมอ่ะพุ่นน่ะ
มันเหลือ
มันบ่ยอม
มันบ่ยอม
ความผูกพันเนาะโอ้บ่ว่าคนหรือสัตว์ ลุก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 ว่าดีเนาะพุ่นน่ะ
อืม อืม ไปกินข้าวได้เด้อ โอ้ย ไอ้ทับเพื่อ
ไป เฮ้เฮ้ เอาไว้ไปฟังเอาไว้ไปฟัง โอ้มันขวางไว้เลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ มันบ่อยากให้เอาไปฟังพุ่น พุ่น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 น่ะโอ้ มันให้อ้ายมันลุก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 ได้เนาะ
ลูกๆเนี่ย
อืมพุ่นน่ะ ลุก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 ว่าซั่น โอ้บ่ยอมเลยอ่ะขวางไปเลยอ่ะ
พอพอไป
เคลียร์บุบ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 
ไป
บ่แม่นเจ้าอันขุดหลุมน้อยเพิ่นว่า
บ่น้อยบ่น้อย นี่ละมาส่งอ้ายฮอดนี่ละเด้อ
เบิ่ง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 บ่ยอมเบิ่ง เบิ่ง มันกัดมันเคียมันคีบมันอยากให้อ้ายตื่นไหม
นี่ นี่แหละนอนเด้อนอนหลับไปดีเด้อ ไปลูกไป นอนหลับฝันดีเด้อ ไปไป ไป เอา
ปลุกอ้ายนี่เนาะห้องก๊อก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 หั่น
เอาเอาเอาเลี่ยมนี่คือเสียวเลี่ยมดินลง
เรียนนั่นละ
เลี่ยมเนี่ยเนาะเอาลงเนาะเอาเลี่ยมได้ก็ได้เนาะ
อืม อืม
ไปเด้อบักหลาเด้อไปดีมีสุขเด้อ แจ้งให้ เอา สวยละศพสวยละ เอาถ่ายไว้ <laughs> ถ่ายไว้สุภาพโลดตอนลงไปยินน้ำมันถ่ายบงหั่นนะ
ไว้มันห้องแงกแบบมันย่าน
อีถมทั้งหลังก่อนเด้อ
โอ้นั่งเฝ้าเลยเว้ยบ่ยอมเลยเว้ย ความผูกพันเนาะโว้พุ่นอืม นั่งเฝ้าเลย
ลงมาน้ำดิ เราลงมาบ่ลงมา พอแล้วพอแล้ว
มึงจะมาลอยขวด เด้อมื้อแลงอ่ะ
คนลงพอนี่ครับ หมอก แล้วก็แบบท่านี่เลย